อืมอู้เจ็บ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  อุ้ย
อุ้ยยิงหัว
อ้าว
อุ้ย หัวโย่ครับทุกคน
พี่หนุ่ยโอ้โหอะไรเนี่ย
เย่
สี่สาม แล้ว
อืม
สองเกมสองเกมจะไม่ต้องเสียตังค์
อืม
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้พี่หนุ่ยได้สร้างกลุ่ม Facebook แล้วนะคะ ชื่อกลุ่มว่า NPCX Community Official Group ใครที่ต้องการพูดคุยกับพี่หนุ่ยโดยตรง สามารถเข้ามาคุยกันได้ที่กลุ่มนี้เลยนะคะ กลุ่มแท้มีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว โดยเข้าได้จากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะคะ หากกดเข้าจากลิงก์อื่นกลุ่มปลอมล้านเปอร์เซ็นต์จ้า อีอี
วันนี้เรามาท้า PPZ หนุ่มมิ้นหนึ่งต่อหนึ่งกันนะครับผมทักทายคนดูหน่อยครับน้องมิ้น
สวัสดีครับ
อ่าแล้วเราก็ไม่ได้มากันสองคนนี่เรามีกรรมการด้วยครับผม PPZ ไข่ตุ๋นครับผมจากช่องพี่ไข่ตุ๋นครับผม
สวัสดีครับผม KTPZ TV พี่
อ่า จัดเออโอเคชื่อเดิมใช่ไหม <laughs> โทษโทษลืมชื่อช่องน้องเฉย
ยังไม่เปลี่ยนเลย
อ่านยังไม่เปลี่ยนโอเคจัดไป มา เล่นทั้งหมดสิบเอ็ดรอบนะครับผมไม่ต้องคิดอะไรมาก
เอ่อไม่คิดมาก
ไอ้วอลไม่จำกัด สู้ๆผมอันนี้ท้าเลยนะถ้าน้องมิ้นชนะพี่ได้น้องมิ้นเอาไปเลยพันเพชรเดี๋ยวพี่เปย์น้องเลย
ว้าว
จัดไปมา
สามเพชร
ลุย
จะได้ไหมเนี่ย
นายอยู่เอานะอย่าคิดมาก ลืมบอกนะครับว่าใช้ปืนอะไรก็ได้ครับผมไม่จำกัดปืนนะ หรือยังไงดีจำกัดปืนไหม
ไม่ค่ะ
อ่าไม่โอเคนี่
อุ้ย
แต่เห็นน้องมิ้นอย่างนี้อย่าประมาทน้องมิ้นนะครับน้องมิ้นเก่งมากบอกเลย แล้วก็
เขิน
คอมเมนต์คอมเมนต์กรุณาคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพนะครับผมใครคอมเมนต์หยาบคายขออนุญาตแบนนะครับผมเรามีทีมแอดมินแบนอยู่นะครับ เฮ้ยมาแล้วน้องมิ้นมาแล้วนี่ ชุดจะว่าไปชุดก็สวยเนี่ยดูสีทองด้วย มันช่างเข้ากับหัวพี่จริงๆเลย <laughs> พี่แต่หัวอะไรพี่เมาเนี่ย นั่นนั่นแน่เห็นไหมน้องมิ้นเก่งบอกแล้วไม่เชื่อพี่
ตั้งไอวอลเก่งใช่ไหมคะ
มายิงเก่งนี่แหละจ้ะ
<laughs>
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเอาอยู่นี่อ่าตัวพี่หล่นหมดแล้ว โอ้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 
โอ้ พี่หนุ่ยยิงลูกมะพร้าวไปแล้วจังหวะนี้
เปล่าเลยอยู่นี่นี่ อุ้ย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 เจ็บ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 วิ่งกันวิ่งกัน พันยันเฮ้ยอยู่นี่อ๋ออุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่นี่เหรออุ้ยอุ้ย
เรียบร้อย
เจ๊สองใจเย็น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 
ถ้าจะลนกันมากกว่า
อุ้ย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 พี่ยิงเหรอพี่เนี่ยเอาเอาเป้าเอาลวนอะไรนักหนาเนี่ย โดนทักทายทักทาย พันยาแป๊บพันยาแป๊บวงบีบไปจ้ะถอยก่อนถอยก่อน
ถ้าจะลนกันมากหนูอะ
ถอยแล้วถอยแล้ว
โอ้ไปนู่นแล้ว
รู้ได้ไงว่าไปนู่นแล้วอ่ะ
หนูกระโดดเห็นไงคะ
อย่ามองสิคะ
แต่มันเยอะอยู่นะจ๊ะ
ยิงนัวพายแล้วพี่ อ่าติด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  อู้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 อุ้ยเจ็บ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  กำสวยแล้วยาหมด
อุ้ย
ไม่เข้าหัว
จากไหนเนี่ย
แอบ แอบ มาดิครับก็มาดิครับ อุ้ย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 
อ้าว <laughs>
<laughs>
อะไรอ่ะเกิน
โอ้ยอัดตัวเน้น
หน้ามือเฉยไปเลย
ๆเอ้ย
ขอขอ
ลมแดด
ขอ Desert Eagle อีกรอบได้ไหม
<laughs>
อันนี้อันนี้ข้องใจส่วนตัวเลยงงมากทำไมยิงไม่โดน
ได้ค่ะ อ่า ได้ค่ะ
เอามีใช่ไหมโอเคขอไอ้วอลนะครับโอ้โหดูมาท้าเขาหนึ่งยังขอไอ้วอลเขาอีกชีวิต
สุดยอดครับ
ดีจริงๆพี่นี่ เอานะมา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  อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยน้องไปไหนวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยยิงกันไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะโอ้โหเกินโอ้ดูน้องเขายิง ดีนะซื้อเกาะมา
<laughs>
น้องไปไหนแล้วน้องไปไหน
ใจเย็น
เฮ้ยอยู่นี่ ทักทายทักทาย โอ้ยโอ้โอ้โอ้ใจเย็นน้องเย็น เบาได้เบาเบาได้เบาเบาได้เบา
ๆ <laughs>
เอ้ยเห็นนะจ๊ะเห็นนะจ๊ะ reload สิเพื่อนเอออุ้ยยิงไหนอะไรเนี่ยยิงมายิงได้ไงเนี่ย
<laughs>
เกินแล้วน้องจะเกินแล้ว
อุ้ย รู้ด้วย <laughs> ไม่อยู่แล้ว
อุ้ยอะไร
เฮ้ย <laughs>
<laughs> ทำไมงัดหัวไม่ติดนะ เฮ้ย อะไรวะโหเกิน
สองเกมแล้วนะพี่
เฮ้ยนี่จะต้องเสีย พันเพชรจริงเหรอเนี่ย
อยู่แล้วค่ะติดขั้นสูงด้วย
โอ้พันเพชรนี่สิขั้นสูงเลยเนี่ย
ติดขั้นสูงต้องหน้าอุ้ยตั้งใจเล่นมากเลยอะ <laughs>
อุ้ย
อุ้ย
อ้าว
อุ้ยหัวโยกอุ้ย
อุ้ย ตกใจ ตกใจ <chuckles>
อุ้ยหัวโยก
อุ้ย คอมมีแต่ต้องอ่อนให้
อุ้ยอุ้ยดุ้ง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 
อุ้ย อุ้ย <chuckles> มีตั้งไอ้วอกันหน้าดูด้วย
ไม่ติด เฮ้ยเฮ้ยเป้าล็อกโอ้ยตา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 ย
<chuckles> อุ้ยลืมไปลุงนั่งไม่ติดแล้ว
โอ้ย
อุ้ยหนูจะตายอุ้ย
อู้ อุ้ยดุ้ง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 
หนูจะตาย อุ้ย
อุ้ยอุ้ยนี่พันยาอุ้ยนี่พันยาอุ้ยอยู่นี่อุ้ยอยู่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอายิงตัวเฉยเอ้า ได้อยู่ได้อยู่
อุ้ยโหตีเสมอแล้วว่า โอ้ยหนูเล่นระยะไกลกับพี่ไม่ได้แล้วเนี่ย
เอาเห็นแล้วโอเคตั้งไอ้วองนี้รู้เลย เท่
<chuckles> อุ้ย
อู้ย อุ้ยหน้ามืดหน้ามืดอุ้ยดูดูดู อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้
พี่หนุ่ยแกล้งอ่อนให้น้องก็บอกมาเถอะ
เออใช่ เออ
ตุนของจริงนี่แล้วจริง
<laughs> ช่วงนี้ไม่มีเงิน
อะไรวะ โถ่เอ้ย ยังไงดีไปรุ่นเฮ้ยข้างหน้าเจอเจอ
อี อุ้ยลุกนั่งยิงหัวไม่ได้แล้วอ่ะ
นี่ไงลูกนั่งยิงผมไม่ได้
อุ้ย
โดนไปสิครับฮัลโหล
หนูเห็นแล้วนะแต่หนูวิ่งหนีไม่ทัน
โดนไปสิครับดันมาละดันมาละ
อุ้ยทำไมพี่
น้องดันมาละนี่ไง
พี่พี่ต้องอ่อนให้สิ
อ่อนอะไรอ่อนอะไรนี่นี่อ่อนไม่ได้นี่ขนาดจริงยังสู้ไม่ได้เลยฮัลโหล
โอ้ย
อืมอุ้ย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 เอาเอาอยู่นี่โถ่
นั่นแน่ นั่นแน่
นี่ก็คิดเหมือนกันอีกโถ่เอ้ย เฮ้ยโอ้ยขอบคุณครับ
อุ้ยพี่มาแต่เมื่อไหร่
เออขางเหรอจ๊ะไอ้ว่าขาตัวเองเหรอจ๊ะถอยก็ถอย ยังไงดีจ๊ะเอ้ยมันแล้วเฮ้ยลบหูออกไปตอนไหนวะเนี่ย อืมอู้เจ็บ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  อุ้ย
อุ้ยยิงหัว
อ้าว
อุ้ย หัวโย่ครับทุกคน
พี่หนุ่ยโอ้โห อะไรเนี่ย
เย่
สี่สาม แล้ว
อืม
สองเกมสองเกมจะไม่ต้องเสียตังค์
อืม
มามา
อุ้ยพี่ยิงหัวเลยอ่ะ
ฟุกครับไม่ใช่หรอก เต้ เฮ้ยเกินเกินอู้อู้เกือบแตกเกือบแตก อู้โดน
อ้าว พี่ โอ้โฮ เกิน
มันแอบคนแล้วไม่ใช่หรอตรงนั้นอะทำไมมันโดนอีกอะ
มันฉลับค่ะมันฉลับนิดนึงอ่ะหนูก็งงเหมือนกันโดนได้ไง
เกิน อะไรอ่ะ
บอกแล้วหนูอัดตัวเก่งนะ
ตรงนี้ซื้อ ตรงนี้ซื้อ เอ็ม ห้าร้อย มายิงหัวดีกว่า
โอ้ยอย่ายิงหัวสิ <laughs>
แต่ดีเสิร์ชอีกเกินทำไมจ๊ะตองควงสิจ๊ะแหม
อุ้ย
อืมอืม อืมอืมกลับตัวแล้ว
<laughs>
อืมติดที่ห้อยถอยแล้ว
อุ้ยเห็นด้วยอ่ะ
พี่หนุ่ย
ใกล้ไปบางทีอย่ามาใกล้เลย
ทำไมพี่ไม่ตั้ง ice wall เป็นวงกลมอ้อมตัวไว้อะ ถ้าจะเติมยา
อ๋องั้นใช่ไหมโอเคโอเคได้
ใช่
ไม่พี่กะดักด้วยไงอ๋อมันต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ถ้าเป็นหนูหนูตั้งไม่ทันนะคะจริงๆไง
ใช่ ปัญหาคือพี่ตั้งไอ้ตั้งมาทันอู้นั่นแน่นั่นแน่ยิงเรียกอะจ๊ะ
ไม่ได้ยิงเรียก
มามาอุ้ยตึงว่ะตึงว่ะตึงว่ะ เฮ้ยทำไมมันตึงเนี่ย
โอ้ ตั้งประสาทเลย อุ้ย
ต่างมาต่างอ้อม ออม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  อุ้ยอุ้ยเฮ้ยจากไหนเอ้ยเอาเฮ้ยเอาเอาเอา มาจากไหนอ่ะเอา
หนูอ้อมหลังพี่ค่ะ
กี่เกมเนี่ย
เออ
ทั้งหมดสิบเอ็ดเกมครับผม
อุ้ยถ้าถ้าเกมนี้หนูชนะหนูก็ได้แล้วอะ
เก้าเกมแล้วนะ
เฮ้ยน้องมินขึ้นแท่นแล้วอ่ะเฮ้ย
เกมนี้หนูสุดท้าย <giggles>
มาเอาดีๆซองควง
อุ้ยหนูจะได้แล้ว
จ้าขอซองควง
จะได้แล้วหนูจะได้แล้ว
ไม่ยอมไม่ยอมไม่เอาไม่ได้ไม่ยอมไม่ยอมเด็ดขาด
<chuckles>
อุ้ย
ไม่ไม่
ให้หนูเธอ
ไม่ยอม
ให้หนูเธอให้หนูเธอ
ไม่ยอมต้องพันเพชรใครจะไปยอม
<chuckles>
ใครจะไปยอม
ทำไมคะหมดอะไรเยอะ
หมดเงินเนี่ยนะครับ
หมดกับอะไรไปเยอะเนาะ <giggles>
อ๋อแล้วตั้งไอ้บอลของพี่ไม่เอา เอาไปขาลอยอีกโถย
อยู่ไหนเนาะ แหน่หนูก็กลัวนะหนูไม่เห็น <giggles>
ถ้าพี่เดานะอ๋อโอเคเห็นแล้ว
อุ้ยเห็นแล้วเหรอไม่อยู่ก็ได้ <giggles> อุ้ยเงียบกริบเลยอะหนูไม่รู้พี่อยู่ไหนอะ โอ้โหไม่รู้จุดอย่างนี้แย่มากเลยเห็นแล้ว
ฮะเห็นได้ไงเห็นยัง
เห็นแล้วค่ะ
ขึ้น อู้อู้อุ้ยเห็นแล้วจริงด้วยอุ้ย เห็นได้ไงวะอุตส่าห์ตะล่อมมาข้างหลัง อุ้ย อู้อู้อุ้ย
หนักแล้วหนักแล้ว
อุ้ยงานเข้าแล้ว
พันเพชรนะพี่
เดี๋ยวดิอุ้ย
<laughs> น้องมิ้น น้องมิ้นไป pre-order รอเลยนะ
เย้ <giggles> ว้าวได้ผลเพชรด้วย เออ
เออ
โจ
พี่หนุ่ยแจกเงินค่ะพี่หนุ่ยแจกเงินค่ะ
ฮะอะไรนะอะไรนะพี่พูดอะไรนะเมื่อกี้
<giggles>
ไปแล้วไปแล้วโอ้
พี่หนุ่ยบอกว่าจะเติมพันเพชรให้หนู
อะไรคอนเทนต์อะไรไม่มีไม่รู้จักไม่รู้
<giggles> พันเพชรโอ้พี่หนุ่ยไม่เอาอ่ะโอ้ไม่แฟร์เลย
โอ้จบแล้ว อะไรเนี่ยแพ้ผู้หญิงโถย
<giggles>
<laughs>